สวัสดีนะครับ ผมโลดจาก pssconnext นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox ตัว Dell Optiplex เจ็ดศูนย์สองศูนย์ Micro กันนะครับผม นี่เลยตัวนี้ นี่ได้กล่องมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยนะครับผม มาแกะกล่องกันเลยนะครับผม นี่เลย Dell Optiplex เจ็ดศูนย์สองศูนย์ Micro นะครับด้านในกล่องเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับผม ในกล่องนะครับผมอ่ะเปิดมาเจอสองกล่องเลยนะ ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย ตัวนี้ไม่มีอะไรนะครับผมอ่ะชิ้นที่สองตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัวเมาส์คีย์บอร์ดนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นตัว part พิเศษนะ โดยปกติแล้วเมาส์กับคีย์บอร์ดที่เขาให้มาเนี่ยนะครับผม standard เลยจะเป็นแบบมีสาย แต่ตัวนี้เราเลือกให้ลูกค้าเป็นแบบไร้สายนะครับ ชุดเซ็ตเมาส์คีย์บอร์ดนะไร้สายจะเป็นแบบนี้ นี่เลยนะครับผมอ่ะให้ดูกันนะครับ หน้าตานะ อ่าสวยเลยนะครับผมอันนี้เป็นเมาส์ไร้สายนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวคีย์บอร์ดด้วยนะครับคีย์บอร์ด อ่านี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบไร้สายเหมือนกันนะครับผมเป็นแบบไร้สายเนาะ นี่เลยนะครับผม เมาส์คีย์บอร์ดไร้สายนะครับ มีตัวอะไรมาให้ด้วยมีถ่านมาให้นะครับมีตัวถ่านมาให้พร้อมใช้งานนะครับผม อันนี้ก็คือไม่ต้องไปหาซื้อถ่านนะครับเขามีมาให้เลยนะถ่านนะครับผม ถัดไปนะครับถัดไปจะเป็นตัว อ่ะไล่มาทีละตัวนะครับอันนี้เป็นในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับผม อะแดปเตอร์จ่ายไฟนะครับผมตัวนี้ให้อะแดปเตอร์มาด้วยนะครับผม แล้วก็ มีตัวสาย power cord นะครับตัวนี้ power cord ให้มาอีกหนึ่งเส้นเอาไว้ต่อกับตัวอะแดปเตอร์นะครับ ให้ดูหน้าตากันนะครับผม อะแดปเตอร์อ่าอันนี้คือสาย power cord จะเป็นแบบหัวกลมนะตัวนี้ นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับผมพวกเอกสารพวกคู่มือนะครับผม นี่นะครับ เอกสารเอกสารคู่มือนะครับผมแล้วตัวสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้เลยตัวเครื่องนะครับผม Optiplex เจ็ดศูนย์สองศูนย์ Micro นะครับผมตัวนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวเครื่องกันนะครับ เรามาดูด้านหน้าตัวเครื่องกันต่อเลยนะครับผมตำแหน่งแรกนะตัวนี้ตัวนี้เป็นปุ่ม power นะครับเปิดปิดเครื่องนะถัดมาตัวนี้เป็นไฟแสดงสถานะดิสนะครับผมตอนอ่านเขียนข้อมูลนะครับถัดมาครับผมตัวนี้อันนี้เป็นแจ็ค audio สามจุดห้า มิลนะครับ พอถัดมาตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type A นะครับเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่งนะครับผม และอีกหนึ่งพอร์ตตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับเป็น ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง นะครับแล้วก็มีตัวโลโก้ Optiplex นะครับถัดมาตัวนี้โลโก้ Dell นะครับผมอันนี้คือด้านหน้าตัวเครื่องมาดูด้านหลังกันนะครับด้านหลังนะ ออปชันเสริมนะ สามารถติดตั้งตัว Wireless Card ได้นะครับผมก็ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของตัวเสาสัญญาณนะครับ เสา Wireless ถัดมาตัวนี้ พอร์ต อาร์ เจ สี่สิบห้า ตัวนี้เป็น Gigabit LAN นะครับผม ด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นออปชันเสริมเหมือนกันนะ เป็นพอร์ตที่เราสามารถเพิ่มได้ ไม่ว่าจะเป็นพวก วี จี เอ นะครับผม เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี ซี อะไรตรงนี้เพิ่มพอร์ตนี้ได้เลยนะครับ ถัดมาล่ะตรงนี้ ตรงนี้มีในส่วนของ ยู เอส บี สอง มาให้อีกสองพอร์ตนะครับผมต่อพวกเมาส์คีย์บอร์ดได้เลย ในส่วนของตัวพอร์ตฟ้าๆตัวพอร์ตฟ้าๆนะครับผม ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับผมให้มาอีกสองพอร์ตนะครับผม ถัดมาตัวนี้เป็นพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ นะต่อสัญญาณภาพเสียงนะครับผม และตรงนี้อีกจุดหนึ่งตัวนี้เป็นในส่วนของ Display Port นะครับผมนี่ Display Port นะ Display Port แล้วก็ตรงนี้กลมๆเนี่ยตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว power นะครับผมตัว power adapter นะครับผมเป็นพอร์ตนะครับผมที่เอาไว้เชื่อมต่อกับตัว adapter นะครับผมด้านบนนะครับ ตรงนี้เป็นรูๆเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของตัวระบายความร้อนของตัวเครื่องนะเขาจะปล่อยลมตรงนี้ออกมานะครับผมระบายความร้อนตัวเครื่องนะครับ ถัดมาตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นอะไรตัวนี้เดี๋ยวนะตัวนี้นี่ padlock นะครับผมก็คือคุณสามารถกุญแจล็อกตัวนี้เพื่อป้องกันการเปิดเครื่องได้ เปิดตัวฝาเคสตัวนี้เอากุญแจล็อกตัวนี้นะครับผม แล้วก็มีอะไรตัวนี้ ตัวนี้เอาไว้ตัวสำหรับตัวล็อกสายนะครับผมล็อกสายได้นะครับผม แล้วก็มีน็อตนี่ไขน็อตออกเพื่อเปิดฝาเคสด้านในนะครับ เปิดฝาเคสแล้วดูด้านในนะครับผมอันนี้คือด้านหลังนะ ด้านข้างเดี๋ยวขอดูฝั่งนี้ก่อนอ่ะด้านข้าง ฝั่งนี้จะเรียบๆไม่มีโลโก้ไม่มีอะไร อีกฝั่งหนึ่งนะก็จะมีตัวนี้โลโก้ตัวนี้เป็นในส่วนของตัว ซี พี ยู นะครับ Intel Core ไอ ห้า นะครับผม ถัดมาตัวนี้เป็นตัวสติกเกอร์ Windows นะ แสดงว่าตัวนี้มี license มาจากโรงงานนะครับผม แล้วก็จุดสุดท้ายเลยตัวนี้เป็นตัว Service Tag เครื่องนะครับผมเขาบอกรายละเอียด Service Tag เครื่องตรงนี้เลยนะครับ ด้านใต้ของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีตัวยางรองนะครับผม สี่ จุดนะ หนึ่ง สอง นะครับผม สาม แล้วก็ สี่ นะ เอาไว้กันลื่นนะครับผมวางเครื่องแล้วเนี่ยคือเครื่องมันจะไม่ไหลนะครับผมมันมียางนะครับผมกันลื่นนะ อันนี้คือด้านใต้ตัวเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูด้านในของตัวเครื่องกันนะครับ อันนี้คือด้านในของตัวเครื่องนะครับผมหลังจากที่เราเปิดฝาออกไปแล้วนะ ตัวฝาฝาเคสของตัวเครื่องนะครับผมเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูทีละจุดนะครับผมอ่ะด้านหน้านะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลำโพงตัวเครื่องเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือพอร์ต ยู เอส บี ที่เราเห็นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอ่ะมาดูกันต่อนะครับผมถัดมาตัวนี้ ตัวนี้ เป็นตำแหน่งของ M.two Wireless นะครับ และเห็นข้างในไหมตัวนี้ตัวเล็กๆ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น SSD M.two เหมือนกันนะ ตัวนี้มากับเครื่องเลยนะครับผม ยังไม่หมด มีตรงไหนอีก อีกหนึ่งจุดคือตรงนี้ ตัวนี้เป็นสล็อต M.two ซึ่งสามารถติดตั้งตัว SSD เพิ่มได้อีกหนึ่งตัวนะครับ ถัดมาล่ะนี่ให้ดูกันใกล้ๆนะครับผมให้ดูกันใกล้ๆ ก็จะมีในส่วนของตัวนี้เป็นตัวแบตเตอรี่ BIOS นะครับผมแล้วก็มีพอร์ตการเชื่อมต่อตรงนี้นะครับผมเป็นในส่วนของตัวที่เอาไว้เชื่อมต่อกับด้านหลังนะครับด้านหลังคือตรงนี้นะที่ผมแจ้งไปตรงนี้ว่าเป็นตัวพอร์ตเพิ่มอย่างพวก วี จี เอ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ Display Port หรือแม้แต่ ยู เอส บี Type C ด้านในเนี่ยมันจะต้องมาต่อกับพวกจุดตำแหน่งนี้แล้วแต่นะครับผมว่าเป็นในส่วนของตัวพอร์ตอะไรนะครับผมก็จะมีจุดเชื่อมต่อที่แตกต่างกันไปนะครับผมอันนี้คือบริเวณฝั่งนี้นะ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับอีกฝั่งหนึ่งนะก็คือจะเป็นในส่วนของตรงนี้นะครับผมขออนุญาตหมุนนิดนึง อันนี้มันจะเป็นตัว sink นะครับ heat sink นะอยู่ด้านล่างนะครับผม heat sink อยู่ด้านล่างนะบริเวณนี้ ตรงนี้คือพัดลมระบายความร้อนนะครับผมก็จะเป็นลักษณะคือเป่าออกนะครับผมหมุนแล้วก็คือเป่าลมออกด้านหลังนะครับผมเดี๋ยวเราดูใต้นี้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเอาตัวพัดลมออกไปแล้วนะครับผมตัวพัดลมนะตัวนี้พัดลมระบายความร้อนนะครับผมออกไปแล้วนะก็จะเป็นด้านในเนี่ยเป็นแบบนี้ ตัวนี้คือ heat sink นะครับซึ่งภายใต้ heat sink ตัวนี้เป็นตัว ซี พี ยู นะครับผมตัว ซี พี ยู ของเครื่องนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้แรมเนี่ยตัวนี้เราติดตั้งมาเลยสองตัวนะครับผมสองแถวนะนี่ก็คือรายละเอียดด้านในทั้งหมดของตัวเครื่องนะครับผม unbox กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ Dell Optiplex เจ็ดศูนย์สองศูนย์ Micro นะครับผมถ้าสนใจสินค้านะครับติดต่อตามช่องทางเหล่านี้ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ